ที่ยงคืนคืนนี้เนี่ยค่ะก็เป็นข้อตกลงของทั้งสองประเทศแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยถ้าเกิดคือยังมีการยิงกันอยู่เนี่ยถือว่าทำผิดข้อตกลง
ก็ยังไม่ถึงเที่ยงคืน ก็รอให้ครบเที่ยงคืนก่อนแล้วก็ดูว่าผลเป็นไงเพราะขณะนี้การต่อสู้ก็ยังยัง ต่อเนื่องถูกไหมฮะก็ต่อสู้ต่อเนื่องและการคุยกันที่กัมพูชาเนี่ย กรุงเทพมันก็ยังยังมันมันมันติดพันอ่ะมันยังเป็นการรบที่ติดพันแต่ผมเชื่อว่าขณะนี้ได้ได้ท่านท่านรัฐมนตรีกลาโหมได้กลับไปแล้วก็ไปเจอนะครับในการที่จะพูดคุยกับเราทำซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะจบอย่างดียิ่งเพราะว่าบรรยากาศทั้งหมดและก็การที่ประชาคมโลกทั้งหมดสนับสนุนมาน่าจะไม่เป็นปัญหา
ไทยเรามั่น
ที่ผ่านมากัมพูชาไม่ค่อยได้ทำตามข้อตกลงหรือสนอง
ก็เวลานี้มันเป็นการ
ใดๆ
เป็นการพูดคุย ของโลกแล้วนะครับนะครับอาเซียนเข้ามาเกี่ยวข้องและผู้นำอาเซียนก็แสดงความชื่นชม ที่เราประสบความสำเร็จครั้งนี้แล้วถ้าหากว่าเขายังเป็น อย่างที่เคยเป็น ผมว่าวันนี้โลกเข้าข้างเรา
วันนี้รัฐบาล
ผู้สัง ผู้สังเกตการณ์จากจีนว่ายังไงบ้างอะคะ
ได้
อะไรนะครับ
ผู้สังเกตการณ์จากจีนว่าอย่างไรบ้างอะคะ
ก็ทุกคนก็ชื่นชมในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเวลานี้เขาอยู่ในสายตาของโลก เวลานี้สิ่งที่เราได้จากโลกนะครับก็คือความชื่นชมยินดีนะครับความรู้สึกว่าประเทศเราเป็นประเทศที่ใจกว้างแล้วก็คิดว่าเราส่งเสริมสันติภาพเราส่งเสริมความร่วมมือและเราพูดแล้วเราทำจริง นะครับผมคิดว่าตรงนี้ สิ่งที่เราได้เนี่ยก็น่าจะมากเพียงพอ
ท่านคะในกรณีที่เที่ยงคืนนี้หยุดยิงแต่ คนของกัมพูชายังอยู่ในอธิปไตยของไทยอย่างเช่นปราสาทตาควายหรืออะไรที่เขายังอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เขาจะยังอยู่ต่อไปหรือว่าเราต้องต้องผลักดัน
ก็ผม ก็ขณะนี้เราให้ผู้นำทางฐานทั้งสองฝ่ายนะครับพารถยนต์ให้ผู้นำฐานทั้งสองฝ่ายซึ่งรู้สถานการณ์จริงก็จะคุยกัน ก็หยุดยิงคืนนี้เที่ยงคืนพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้านะครับเราให้แม่ทัพภาคสองกับแม่ทัพภาคหนึ่งคุยกับกองทัพภาคที่สี่ที่ห้าของเขา
สถานที่ท่าน
แล้วก็จะคุยกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าเขาพยายามจะติดต่อกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น อยากให้ดูให้ไกลให้กว้างว่ามันเป็นการนับหนึ่งที่จุดเริ่มต้นที่ดีในตอนเที่ยงคืนขณะนี้มันเป็นช่วงต่อเนื่องนะครับผมคิดว่าเราต้องเข้าใจบรรยากาศที่มันยังต่อเนื่องกันอยู่และทุกความยาวมันแปดร้อยกิโลเมตร
ท่าน
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่ารอให้ดูพรุ่งนี้ก่อนวันนี้เราน่าจะยืนอยู่ในจุดยืนที่เราคิดว่าเราได้แสดงออกให้ชาวโลกรู้แล้วและประชาคมโลกได้ยื่นเข้ามาแล้วถ้าวันนี้กัมพูชายังไม่สามารถทำในสิ่งที่ควรเป็น ผมว่าเขาจะเสียหายต่อประชาคมโลกมากโลกจะยืนอยู่ข้างเรา
ก่อน ก่อนที่จะหยุดยิงหลังเที่ยงคืนนี้ไปเนี่ยแต่ว่ากำลังพลของเราเนี่ยมีเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกแล้วอาจจะกระทบกับความรู้สึกของคนไทย
ก็
อีกครั้งหนึ่ง อะค่ะ
ผมผมคิดว่าเอ่อมันสิ่งที่เราไม่อยากเห็นไม่อยากให้เกิดขึ้นเราก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงอย่างหนึ่งว่าการสู้รบมันยังต่อเนื่องอยู่นะครับแต่ผมคิดว่าเรารอดูผลทั้งหมดไม่ไม่ไม่ควรจะดูผลเฉพาะหน้าแค่นี้ต้องดูผลที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่ที่มีอยู่อีกครั้งหนึ่งว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วทั้งหมดเป็นยังไงเพราะว่าสงครามเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันมันยากนะครับที่จะให้ทันทีเราถึงได้ยืดเวลาเพื่อจะได้มีการประสานงาน
ถึงตอนนี้เราพูดได้เต็มปากหรือยังคะว่าทาง